รีบบอกกันนะครับเหลืออีกเพลงโชว์เดียวโชว์สุดท้ายพบกับ
เชิงชอง
V7 ปั๋มครับ
น้ำแข็งเป็นไร น้ำแข็งหน้าตาสบายดีมาก
อะไรพี่กี้ไม่พอใจใช่ที่แบบนี้
ไม่บอกว่าน้ำแข็ง buddy ผม ไม่ใช่น้ำแข็งปากมันพูดบอกว่า buddy ผม buddy ผม
เมื่อกี้เป็นคนอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือถ้าไม่ได้เป็น buddy เกฟคือแบบ
สบายดีทั้งคู่
ไม่ต้องการ
เลยนะครับ
รอดูของแก๊ปร้องผิดกันด้วย
ร้องเพลง
Greatest Love of All
ฟังชื่อก็เพราะแล้วนะยังไม่ได้ร้องเลยนะครับทำไมถึงร้องเพลงนี้ครับ
อะไร
ก็ที่จริงแล้วน้ำตาลยอมรับเลยนะคะว่าเพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความหมาย
รอดูคุณแก๊ปร้องผิดด้วย
เพลงค่ะความรักของคุณแม่ยิ่งใหญ่
บอกว่าชื่อเพลงไม่ใช่เหรอ
ที่สุดนะครับ
เพลงใช่ใช่
ถ้ามันจริงๆแล้วน้องปั๋มเนี่ยเป็นคนโชคดีมากที่สุดเลย เพราะว่าไม่ว่าจะอะไรจะทำอะไรตั้งใจอยากจะเรียนอะไรเนี่ยนะครับ ในสิ่งที่ดีๆเนี่ย คุณแม่จะเป็นผู้ที่สนับสนุนและส่งเสริมตลอด
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการร้องเพลงนะครับทำให้
อ้วนมาก
เรียนอย่างตั้งใจได้นะครับ แล้วก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีมากสำหรับน้องปั๋มนะครับ เมื่อคุณแม่สนับสนุนอย่างนี้ วันนี้น้องปั๋มต้องทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดเพื่อ อวดคุณแม่ให้ได้ นะครับ V7 น้องปั๋มครับ
ปั๋มV7เลือกเพลง Greatest Love of All
Yeah.
แม่สอนให้ปั๋ม ได้มีเส้นทางของปั๋มเองปั๋มอยากร้องนักร้องร้องเพลงปั๋มเรียนร้องเพลงปั๋มร้องเพลงแม่สนับสนุน
เพราะความรักที่แสนยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของฉัน เพลงความหมายดีๆที่น้องปั๋มจะมอบให้กับคุณแม่ของเขาเป็นของขวัญ
เสียงเหมือน
ปั๋มเสียงดีกว่า ดี ปั๋มเสื้อ
ปั๋มสู้
คือกระโปรงปั๋มจะยาวไปไหนก็ไม่รู้
ใช้ผ้าสามหลา
ปั๋มมันทำให้นิวอะเดินมาช้ากว่าคนอื่น
ตัดมาจากพม่า
เออเหมือนผ้าม่าน
อะไรอีกเนี่ย
เจอไข่
I believe the children of future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess
นึกว่านาฬิกา
Give them a sense of pride.
เจอไข่
Let the children's laughter
ร้องไห้อยู่
remind us how we used to be. Everybody searching
ทำไม่นี่แน่เลยอะซูชิแน่เลยอะ
ใช่
สุดยอดค่ะไม่มีอะไรของ
ไม่เป็นเลย แล้วความแตก
A lonely place
ดูหน้าปั๋ม
So I learn to depend on me. I Decided long ago never to walk in anyone's shadows.
ดู ดูตอน นี้
If I fail, if I succeed, at least I live as I believe.
ดูหน้าปัมสังเกตว่าที่มันกำลังนั่งสมาธิ
No matter what they take from me,
ทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบ เข้าไปในอารมณ์
they can't take away my dignity. Because
โอ้ยืนทางมาไหนไม่รู้
เป็นพระแพร
มันไม่ใช่ขายค่ะ เหมือนเอาตัวคนอื่นมายืนข้างล่าง ข้างบนเป็นของมันข้างล่างไม่รู้อ่ะ สวย แม่ตัดหน้ามาโค้ง
เหมือนกบสุวนันท์มากอ่ะ
เรียวดี
แน่
แม่ตัดเหรอ ใช่
ไม่ออก
Love inside of me. The greatest love of all is easy to achieve.
หน้าเหมือนอีนุชเลย
สวยว่ะโคตรสวยอ่ะ
หน้าเหมือนแม่เจ๊แอม
Learning to love yourself, it is the greatest love of all.
หน้าแบบเมื่อกี้
I believe the children are future. Teach them well and let them be heroes.
นกยูง ปีนี้เป็นปีที่มีป้ายแบบมีความเด๋อๆอะ
Show them all the
มีโก้อะไร อย่างงี้แม่ขายปีที่แล้ว
ที่อื่นเขามีปะ
beauty they possess inside.
ไม่ค่อยมีนะ ก็เป็น feel แบบแบบเป็นโก้เป็นเหม่งโก้เป็นนั่นเป็นนี่นี่นกยูง
Give them a sense of pride to make it easier.
ความหมายแฝงเป็นอะไรที่ทุกคนต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
Let the children's laughter
ตามที่เราเมื่อคืนนะ พี่นิววิ่ง
rewrite the story used
มาแล้วจะเหยียบกระโปรงเปล่าต้องเบรกให้มันวิ่งไป ห่างกันเมตรหนึ่งถึงจะเดินไปได้
I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is everything to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if I chase the special place that you've been dreaming of, Leads you to a loneliness.
เขียวตั้งนานแล้ว จะมีเขียวเขียวแดงแดงๆภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยก็มีสีขาว
V7 ของปั๋มครับ
คนไฟต่าง
เสียงปรบมือควรจะเป็นของสุภาพสตรีท่านนี้ด้วยครับ คุณแม่ของน้องปั๋มครับ
มาหาแม่ค่ะ
พ่อแม่มาตอนไหน
เดินมาอย่างด่วน
เดินมาเร็วมากแม่ตอนแม่ลุกไปพอดี
แม่เหมือนกบ
พิสูจน์ได้เลยนะครับว่าความรักจากคุณแม่และความทุ่มเท
ตัวนั้นมาก
การสนับสนุนและการส่งเสริมทำให้ลูกๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีที่สุดนะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ของน้องปั๋มมากครับ ขอบพระคุณครับ
ขนตาจ้า
อยากกลับแต่ก็ไม่อยากกลับ อยากกลับแต่กระโปรงไม่เอื้อว่ะ แต่มันอารมณ์นั้นคือก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับกองลง
วันศุกร์นี้อยากให้แม่เอามา
รักแม่มากแม่ก็รักลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ ฟังคอมเมนต์ครับ เชิญครูตาลครับ
สวัสดีค่ะน้องปั๋มแล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ คือการ ที่เด็กคนหนึ่งจะร้องเพลงได้ขนาดนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นความสามารถแล้วจริง ๆ เลยนะคะ หลังจากประสบการณ์การสอนมาเยอะตบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อันนี้
ในการที่จะต้องรับส่งหรือว่า ฝึกฝนให้เด็กคนหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเมื่อกี้พยายามจะหาคอมเมนต์ที่เป็น
ครูที่โรงเรียนด้วย
ไม่ได้ค่ะเปล่า ดีมากๆค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับปั๋มครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวีคที่ดีมากเลยนะครับของหลายคนรวมทั้งปั๋มด้วยนะครับ
บัดดี้คุณล้อเล่นบัดดี้
เป็น ที่ว่าเป็นเพลงที่ได้โชว์พลังเราเลือกเพลงดีนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะร้องได้ด้วยนี่เป็นสิ่งที่ดีมาก ถึงแม้ว่าตอนท้ายมันก็ยังมีบ้างนะครับที่จะต้องดันให้ถึงขึ้นมา ถ้าฟังในลักษณะของคนฟังธรรมดาเนี่ยพี่ว่าสุดยอดจริงๆเลย ถ้ามาฟังกันแบบจับผิดแบบพี่เนี่ยก็มีนิดหน่อยนะครับ
เพราะถ้าป๋ามองมาป๋าเดี๋ยวป๋าก็ต้องได้
หนึ่ง อยากให้ระวังนิดนึงนะครับ สำหรับการเลือกเพลงของเราเนี่ยบางครั้งที่พวกเราเป็นเด็กอายุ 15 เราเลือกเพลงเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ รุ่นใหญ่อารมณ์ใหญ่อารมณ์ต้องมีผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นอย่างเพลงนี้ในท่อนฮุกอะมันอาจจะไม่ได้แบบถ่ายทอดเต็ม 100% เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องเป็นความแบบภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะฮะทีนี้ในส่วนของ
ไงก่อนได้ฝัน
เรื่องของวันนี้
ต้องหัวไป
ได้ยินมั้ยได้ยินเหรอ
สวัสดีครับ
หัวจะไปก่อน
คุณผู้ชมครับ
มันอาจจะไม่ได้
ผมว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดในคืนนี้นะครับ
อะไรเงี้ยคงแบบไม่ได้แรง
ที่ชอบมาก
สายปัญญาสายปัญญา
ตอนที่ใช้เทคนิคการร้องนะครับเป็นลมเดียวนะครับยาวๆแล้วก็ลากไปถึงประโยคหนึ่งไม่เพี้ยนเลยแล้วก็ฟังเพราะมากถือเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับอาจจะมาจากครูแป๊บก็ได้
มกเอาแล้ว
พอหนูร้องไม่ดีก็โทษครูแก๊ปพอหนู
ก็ขอให้เก็บอารมณ์ที่บอกไว้นะครับ ความรู้สึกแบบนี้อารมณ์แบบนี้วิธีการถ่ายทอดแบบนี้แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จครับขอให้โชคดีทุกคนเลยครับ
เชียร์น้องปั๋ม V7 ครับ
พี่กินเช็ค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 มหาลัย
12 โชว์จบไปเรียบร้อยแล้ว
เกาะมาแล้ว